ไปกันที่พิชยะสเตเดียมนะครับศึกบิ๊กแมตช์ไทยลีกสองนะครับพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี บุกมาเยือนทางด้านของพญาไก่ชนหนองบัวพิชญเอฟซีนะครับทีมที่ตกชั้นมาจากไทยลีกแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะครับสิบเอ็ดคนแรกของเชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้ชิดชนกเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็มีทางด้านของตะวันโคตรสุโภลงเป็นตัวจริงแฟนพยัคฆ์ล้านนาวันนี้ก็ตามมาเชียร์กันหนาตาเลยละครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับเจ้าถิ่นนั้นใช้นักเตะไทยลงสนามถึงสิบคนเลยนะครับมีแค่ทางด้านของเคนโตะนะครับแนวรุกชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยังมีนักเตะเชียงใหม่อย่างอนิสงส์เจริญธรรมรวมไปถึงนายด่านปิ่นกุญชรด้วย เริ่มเกมมาโอกาสของเชียงใหม่แล้วครับจังหวะนี้มา ออกมาตัดบอลไม่ได้ครับปิ่นกุญชรนะครับอัครวิน หนองบัวหาช่องยิงแล้วครับลูกนี้พยายามจะเปิดเข้ามาแต่ยังไปติดทางด้านของนุกูลกิจครุฑใหญ่ แต่มุมของหนองบัวครับเล่นสั้นๆจะย้อนกลับมาคืนไปแล้วครับแล้วยิงลูกนี้มาโด่งข้ามคานไปนะครับไม่ได้จะฟ้องเอาเตะมุมนะครับก็เป็นทางด้านของวิชิตธานีชปุยวางยาวลูกนี้เตนิโอจะมงชงแต่มาไปติดอดิศักดิ์แหละครับ จ่ายมาลูกนี้เราไล่บีบจังหวะไว้แล้วครับมาปิยชนก ก็ทันกันทั้งสองทีมนะครับ ลองยิงไกลลูกนี้ก็ปัดไว้ได้จะ ซ้ำอีกทีฟาฮัดโอ้โหเซฟสองจังหวะเลยแหละครับจังหวะแรกเนี่ยเป็นเคนโตะยิงไกลก่อนนะครับ โอ้ ไม่แล้วครับเจ้าถิ่นขึ้นทางซ้าย จ่ายลูกนี้มาเรายังสกัดเอาไว้ได้ชปุยวางยาวแล้วครับพยายามจะมงแต่ค่อนข้างไกลนะครับลูกนี้ ปิยชนกด่างฤทธิ์นะครับดันสูงขึ้นมา จบ สี่สิบห้า นาทีแรกเลยครับเกมอึดอัดนะครับทั้งสองทีมเรียกว่าทันกันนะครับสมกับเป็นบิ๊กแมตช์ครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับเจ้าถิ่นนั้นไล่เพรสซิ่งนะครับทำเราจ่ายบอลลำบาก มาดูกันตอนในครึ่งหลังครับ เตะมุมของเจ้าถิ่นมงลูกนี้มาไม่ตรงกรอบนะครับชาวิน นี่เป็นตัวอันตรายของเจ้าถิ่นเลยนะครับ โอกาสของเชียงใหม่กดด้วยซ้ายข้างถนัดนะครับอัครวินยูบยองซูมงตั้งให้แล้วครับแต่เจ้านิวยิงลูกนี้โด่งข้ามคานไป เริ่มต่อเกมติดครับเชียงใหม่ยูบยองซูยิงไกลแต่ก็ไปเข้ามือปรินกุญชร มาอีกครั้งครับเชียงใหม่ วางลูกนี้ออกมาแล้วครับปรินกุญชรอ่านเกมตลอดนะครับตะวันไม่ทัน สเตเนโอจ่ายมาเอาแล้วครับยูเบตงซู แล้วจะล็อกตรงนี้อู้โดนทำลายจังหวะแล้วครับมาจะยิงอีกทีไม่ได้แล้วครับชาดูชับปุยนะครับซ้ำจังหวะที่สอง มา เอาแล้วครับเจ้าถิ่นวางยาวมาเก็บบอลได้ครับกองหน้าตัวสำรองครับนิวสัน แล้วจังหวะนี้ออกมาแล้วนะครับฟาฮัดบิลังโลด โอ้โหชิงไหวชิงพริบกันน่าดูนะครับ ห้ามพลาดกันเลยแล้วจังหวะนี้อู้มันสุดปลายเท้าแล้วไปฉลับด้วยแล้วครับลูกยิงของชาวินนะครับ มา เราก็เกือบโดนท้ายเกมเจ้าถิ่นได้ฟรีคิกก็เปิดมาได้มงลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับออกหลังไปอานิสงส์เจริญธรรม บอลยาวๆของเชียงใหม่บ้างครับปรินลูกนี้ฟาวไปแล้วนะครับสเตเนโอยิง ผู้ตัดสินไม่ให้นะครับ ฟรีคิกครับหนองบัวเปิดเข้ามาเราก็ยังเหนียวแน่นนะครับเกมรับวันนี้ ไม่มีจังหวะผิดพลาดเลยนะครับเชียงใหม่ยังช่วยกันดีนะครับสุดท้ายหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี บุกมาเก็บหนึ่งแต้มนะครับเสมอกับทีมแกร่งในบ้านอย่างหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ก็เก็บคลีนชีทนอกบ้านได้สองนัดติดแล้วนะครับสำหรับเกมเยือน จากนี้ไปเชียงใหม่ เอฟ ซี จะพักไม่มีการแข่งขันนะครับเป็นโปรแกรมของทีมชาติฟีฟ่าเดย์นะครับเตะอีกทีก็นู่นนะครับสิบหกกันยานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดครับ